สวัสดีครับ พบกับพี่มีตังน้องมีพร้อม และพวกเราครอบครัวตัวกลมทางช่องมีกะตังค์ชาแนลกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับ
คะ
เห็นข่าวช่วงนี้ไหมครับ
อ๋อ ข่าวน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
หนักเลยนะคะเห็นทางภาคเหนือนี่โหหนักเอาการเลยค่ะปีนี้
ใช่แล้วครับ ไม่ไม่เฉพาะภาคเหนือครับ ขนาดสวนเราก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเลยครับเนี่ย
น้ำหลากมากค่ะ
อือหือก็แต่จะทำไงได้ครับ ธรรมชาติเขาอยู่มาก่อนเราครับ
อืม
ต้องต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติครับ เอา เอาครั้งนี้ครับ เป็นบทเรียนเพื่อแก้ไขในครั้งหน้าครับ
ค่ะ
พวกเราครอบครัวตัวกลมขอเป็นกำลังใจนะครับสำหรับทุกทุกท่านนะครับ ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อ่า ตอนนี้ก็ได้เวลาใกล้ไปรับเด็กๆกันใช่ไหมครับแบบนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ
อืมแล้ววันนี้แบบนี้อยากพาเด็กๆไปทานอะไรครับ
อืมเวลาจะออกไปทางนอกนึกไม่ค่อยจะออก
เป็นปัญหาระดับครอบครัวเราเลยนะครับ เนี่ยแหม
ใช่ค่ะ
คิดกันเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ละวันเนี่ยจะทานอะไรดีอืม มีแบบนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม
อืม ยังไม่มีในใจเลยค่ะ
ยังไม่มีนะครับ งั้นเดี๋ยวนี้ป๊าป๊า พาแบบนี้ไปลองทาน ร้านร้านนึงดีกว่า
อือฮึ
อืมไม่อยากรู้ร้านอะไร
อืมอยากรู้สิคะ
ไม่บอก <laughs> ไม่บอก เดี๋ยวไว้ไปเซอร์ไพรส์พร้อมๆเด็กๆแล้วกันครับ
ได้เลย
และเพื่อนๆนะครับ อยากทราบไหมครับว่าวันนี้ป๊าป๊าจะพาครอบครัวไปทานอะไรกัน ถ้าอยากทราบนะครับ ตามพวกเราครอบครัวตัวกลมมาเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงหน้าฝนอยู่นะครับ และบ้านของเราฝนก็ตกบ่อยมากป๊าป๊าก็เลยพาเด็กๆ เปลี่ยนบรรยากาศมาทานอาหารเมนูจานร้อนสุดฮิตย่านราชมงคลธัญบุรีคลองหกนะครับ และร้านที่ป๊าป๊าพามานี่ชื่อว่าร้านเหมาเหมาหมาล่าทั่งครับ ร้านเหมาเหมาหมาล่าทั่งนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ เข้ามาด้านในโครงการพรทิสารสามนะครับ ร้านจะตั้งอยู่หน้าปากซอยพรทิสารซอยแปดครับ ร้านเหมาเหมาหมาล่าทั่งแห่งนี้นะครับ จะเป็นร้านชาบูหมาล่าลวกสไตล์ไต้หวันสุดฮิตของย่านนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าครับ ร้านเหมาเหมาหมาล่าทั่งแห่งนี้นะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่นี่จำนวนมากกันนะครับ นี่ขนาดใกล้เวลาร้านปิดแล้วนะครับ ลูกค้ายังเยอะอยู่เลยครับ บรรยากาศภายในร้านเหมาเหมาหมาล่าทั่งแห่งนี้นะครับเขาจะตกแต่งเป็นสไตล์ร้านชาบูไต้หวันนะครับ และอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ บรรยากาศภายในร้านน่านั่งมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับมารับประทานอาหารร่วมกับครอบครัว หรือมารับประทานกับเพื่อนๆก็เหมาะมากเลยครับ และจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเหมาเหมาหมาล่าทั่งแห่งนี้นะครับ คือที่นี่เขาขายกันเป็นขีดครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาน่ารักมากเลยครับ เพียงแค่ขีดละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกรับประทานอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆ หรือว่าลูกชิ้น ผัก รวมทั้งเห็ดต่างๆ เต้าหู้ หรือจะเป็นเส้นบะหมี่ ที่นี่เขาก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บะหมี่หยก หรือว่าเส้นราเมง เขามีหมดเลยครับ และน้ำซุปที่นี่นะครับ เขาก็มีให้เลือก สาม แบบครับ จะมีน้ำซุปหม่าล่าแบบเผ็ดน้อยและเผ็ดมาก และก็น้ำซุปกระดูกหมูครับ อร่อยทุกอย่างเลยล่ะครับ ในส่วนของน้ำจิ้มนะครับ ที่นี่เขาจะมีให้เลือกหลักๆ สอง แบบนะครับ แบบแรกจะเป็นแบบน้ำจิ้มชาบูนะครับ นี่ครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จะรสชาติออกแบบจัดจ้านนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแบบรสจัดนะครับ สายเผ็ดไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ส่วนแบบที่สองนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบผู้ที่ไม่ต้องการรสเผ็ดนะครับ หรือทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ ต้องสูตรนี้เลยครับ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับผู้ไม่ทานเผ็ดครับ เด็กๆชอบมากเลยครับ หรือถ้ารสชาติยังไม่ถูกใจเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยล่ะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราครอบครัวตัวกลมจะเข้าไปในร้านแล้วนะครับ เชิญเพื่อนๆตามมารับชมพวกเราครอบครัวตัวกลมได้เลยครับ ตอนนี้หมามีก็พาพี่มีตังไปเลือกวัตถุดิบนะครับ ว่าต้องการใส่วัตถุดิบอะไรในชาบูของพี่มีตังบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมถาดใส่วัตถุดิบและที่คีบนะครับ จากนั้นก็เดินไปเลือกวัตถุดิบที่ต้องการนะครับ เพื่อนำมาทำชาบูของพี่มีตังนะครับ เอาเลยครับ พี่มีตังต้องการใส่วัตถุดิบอะไรลงในชาบูของพี่มีตังก็เลือกได้เลยนะครับ ดูเหมือนน้องมีพร้อมเองก็ต้องการเลือกวัตถุดิบเองเช่นกันนะครับ ดูเหมือนถ้าหม่ามีให้น้องมีพร้อมเลือกเองนี่คงไม่ได้ทานครับ ให้หม่ามีช่วยดีกว่านะครับ น้องมีพร้อมครับ เอาละครับ พี่มีตังเลือกได้หรือยังครับ เอาอันนี้ไหมครับ พี่มีตัง พี่มีตังเลือกได้เลยนะคะ เพราะของที่นี่เขาสะอาดและคุณภาพทุกอย่างเลยนะครับ ดูสิครับพี่มีตังน่าทานทั้งนั้นเลย พี่มีตังชอบเส้นอุด้งใช่ไหมคะ เดี๋ยวมามีตักให้นะคะ ของที่นี่นี่เขาทั้งสดและสะอาดทุกอย่างเลยนะคะ พี่มีตัง เมื่อได้วัตถุดิบทุกอย่างตามที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็นำมาชั่งน้ำหนักนะครับ เพราะที่นี่เขาคิดเป็นขีดนะครับ เพียงขีดละแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ อย่างถาดที่พี่มีตังเลือกมานะครับ มีทั้งเนื้อสัตว์ ทั้งเห็ด ทั้งผัก ทั้งเส้นราเมง ยังไม่ถึง สาม ขีดเลยครับ และราคาเพียงขีดละ ยี่สิบเก้า บาท ชาบูของพี่มีตังชามนี้ ราคายังไม่ถึง แปดสิบ บาทเลยครับ บอกได้เลยนะครับว่าราคาน่ารักมากครับ เรียกได้ว่าอิ่มคุ้มพุงกางกันเลยล่ะครับ เมื่อชำระเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมามีก็พาพี่มีตังกับน้องมีพร้อมไปเลือกน้ำจิ้มกันครับ ทางร้านเขาก็จะมีน้ำจิ้มให้เลือกสองแบบนะครับแบบแรกนะครับเป็นแบบน้ำจิ้มชาบูนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรสชาติแบบจัดจ้านนะครับจะมีรสเผ็ดสักนิดนะครับในขณะที่พี่มีตังกำลังเลือกน้ำจิ้มอยู่นะครับดูเหมือนว่าน้องมีพร้อมของเราจะวุ่นวายกับการใช้เครื่องเรียกคิวมาใช้แทนโทรศัพท์นะครับดูกดดูจิ้มใหญ่เลยนะครับเนี่ยดูเหมือนธุรกิจรัดตัวมากๆนะครับเอาละครับตอนนี้พี่มีตังก็ได้น้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มชาบูหนึ่งถ้วยนะครับส่วนอีกถ้วยก็จะเป็นน้ำจิ้มหวานที่เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการทานเผ็ดนะครับ และเมื่อได้น้ำจิ้มตามที่ต้องการแล้วนะครับพวกเราก็ไปนั่งรอคิวอาหารที่โต๊ะนะครับโดยมีพี่มีตังถือน้ำจิ้มนำหน้านะครับและตามมาด้วยน้องมีพร้อมนะครับ หมามีก็ค่อยๆประคองทั้งน้องมีพร้อมและน้ำจิ้มนะครับหล่นไม่ได้สักอย่างนะครับสำคัญทั้งคู่นะครับนั่งนิ่งๆนะครับน้องมีพร้อมรอสัญญาณเรียกจากเครื่องรอคิวนะครับ และในระหว่างรอสัญญาณเรียกจากเครื่องรอคิวนะครับดูเหมือนว่าน้องมีพร้อมจะเข้าใจอะไรผิดนะครับเข้าใจว่าเครื่องรอคิวนี่คือโทรศัพท์อีกแล้วนะครับธุรกิจรัดตัวมากนะครับดูดิครับจิ้มไม่หยุดเลยนะครับ วางก่อนก็ได้ครับน้องมีพร้อมครับดื่มน้ำดับกระหายก่อนไหมครับไม่หยุดครับคุยไม่หยุดครับไหนไปชมใกล้ๆดีกว่าครับ โอเคโอเคตามนั้นเลยนะ อย่าให้พลาดนะ ครับดื่มน้ำดับกระหายก่อนนะครับ ธุรกิจรัดตัวจริงแบบนี้เอาละครับสายเข้าอีกแล้วครับแต่ดูเหมือนว่าสายนี้จะไม่ใช่สายธุรกิจนะครับเป็นสายสาวๆเลยครับเนี่ยคุยไม่หยุดเลยครับ เล่นเอาหมามีปวดหัวเลยครับเนี่ยฮอตจริงๆเลยครับมีพร้อมของเราครับ พี่มีตังเห็นน้องเล่นก็เล่นตามนะครับเอาละครับตอนนี้ก็คุยกันมันเลยครับสองคนพี่น้องครับพี่มีตังฟังเสียงบัตรคิวเรียกด้วยนะครับว่ามีสัญญาณเรียกให้เราไปรับอาหารตอนไหนนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเสียงบัตรคิวของเราจะดังขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับของพี่มีตังดังขึ้นมาแล้วครับอ้าวดังทั้งคู่แบบนี้แสดงว่าอาหารเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปรับอาหารกันดีกว่าครับ อ่าชาบูของพวกเรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันดีกว่าครับว่าจะน่าทานแค่ไหนนะครับ เอาละครับเรามาชมใกล้ๆกันดีกว่าครับสำหรับชามแรกนะครับอันนี้ของป๊าป๊าเองนะครับโอ้ชาบูในน้ำซุปกระดูกหมูนะครับโอ้โหน่ารับประทานมากๆใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ โอ้โห อีกชามก็ของมัมมี่ครับอันนี้ออกแนวผักเยอะครับน่ารับประทานเช่นกันครับ ไหนเราไปชมของมีพร้อมกันดีกว่าครับ อือหือดูสิครับอือหือน่าทานทุกชามเลยนะครับเนี่ย ไหนน้องมีพร้อมชิมนี่ครับโอ้โหไม่รอช้าครับยกทันทีครับส่วนพี่มีตังชิมเรียบร้อยแล้วครับยกนิ้วครับว่าอร่อยมากอร่อยไหมครับพี่มีตังครับ เยี่ยมไปเลยไหมครับ ยังเคี้ยวอยู่ครับยังสงวนท่าทีอ๋อเยี่ยมครับดูเหมือนจะถูกใจพี่มีตังอย่างมากนะครับยกนิ้วเยี่ยมไม่หยุดเลยครับ กลับมาที่น้องมีพร้อมของเรานะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ น้องมีพร้อมครับ ชาบูที่นี่อร่อยไหมครับ ดูสิครับ ยกแบบทานแบบหมดเลยครับเนี่ยฮะ ดูว่ารสชาติจะถูกใจน้องมีพร้อมมากเช่นกันนะครับ ดูสิครับ ยกซดแบบถึงถึงผมเลยครับเนี่ย เรียกได้ว่าอร่อยแบบเสียทรงกันไปเลยครับเนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าอร่อยแบบจริงใจครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ นี่ครับ มีพร้อมบอกไม่ห่วงหรอกแล้วป้าป้า มันอร่อยจริงๆ ดูจะถูกใจครับ ซดไม่หยุดเลยครับเนี่ยโอ้โหเขย่าหัวหัวสั่นหัวคลอนครับ โอ้โห ถูกปากมากเลยหมามีมันได้อะรสชาติมันดีอะเยี่ยมไปเลยครับ มันต้องแบบนี้สิป๊าป้า ชาบูมันต้องรสชาติแบบนี้ อาการแบบนี้เขาเรียกว่าอร่อยแบบไม่ลืมหูลืมตาครับ น้องมีพร้อมครับ ป๊าป๊าลองหันไปมองโต๊ะอื่นนะครับ ดูโต๊ะอื่นเขารับประทานกันอย่างสงบเสงี่ยมมากนะครับ แต่หันมาดูครอบครัวตัวกลมของเราสิครับเนี่ยดูแล้วเหมือนจะหรรษาอยู่โต๊ะเดียวครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ แบบนี้เขาเรียกว่าอร่อยแบบไม่เกรงใจใครครับ หันมามองที่พี่มีตังของเรานะครับ ยังรักษาภาพลักษณ์ได้ดีนะครับ ค่อยๆทานแบบเรียบร้อยครับดูผู้ดีผู้ดีครับเนี่ย เป็นไงครับพี่มีตังครับ อร่อยไหมครับ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับ น้ำซุปกระดูกหมูเขาอร่อยไหมครับพี่มีตัง พี่มีตังเราก็ตอบเป็นสัญญาณมืออย่างเดียวครับ หันไปมองโต๊ะอื่นนี่เขาทานอย่างสงบเรียบร้อยนะครับ แต่ทำไมโต๊ะเราเฮฮาขนาดนี้ครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เขาเรียกว่าทานด้วยความจริงใจครับ เดี๋ยวเราไปถามหม่ามี้บ้างดีกว่าว่าชาบูที่นี่อร่อยไหมครับหม่ามี้ครับ หืมยกนิ้วตอบแบบนี้ครับว่าอร่อยมากเลยใช่ไหมครับ ดูจากการควงตะเกียบของหม่ามี้แล้วนี่คงไม่ใช่ย่อยครับนี่คือคงจะแบบประทับใจในรสชาติเหมือนกันครับเนี่ย พอดูอาการหม่ามี้แล้วนี่ไม่วางตะเกียบเลยนะครับหม่ามี้ เอาละครับป๊าป๊าถามคนอื่นมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวป๊าขอพิสูจน์ดีกว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ไหนครับ ขอ สัมผัสรสชาติดีครับ อือหือ โอ้โหมันได้ว่ะมีตัง รสชาติเยี่ยมไปเลยอ่ะ อื้อหือกลมกล่อมอย่าบอกใคร เอาละครับ เดี๋ยวป๊าป๊าขอชิมน้ำจิ้มของเขาสิครับ นี่ครับ ตักหมูสไลด์ขึ้นมาจิ้มนะครับ เดี๋ยวป๊าขอชิมรสชาติสิครับว่ารสชาติน้ำจิ้มที่นี่เป็นอย่างไรบ้างครับ อือหือ โอ้โห อืม โอ้โหเยี่ยมไปเลยครับเนี่ย อร่อยมากเลยครับพี่มีตังครับ อือหือโอ้ถูกใจป๊ามากเลยเนี่ย ของเขาอร่อยจริงๆครับ ไหนไหนคาใจขออีกคำนึงครับ เดี๋ยวลองลองที่สาหร่ายครับเนี่ย ต้องควงควงตะเกียบเลยครับ ค่อยๆตักครับซดน้ำซุปสักทีเนี่ยอื้อหือ โอ้โหอร่อยจริงครับเนี่ย ดูป๊าขอทานลูกชิ้นดูสิครับ อือหืออย่าง เอ็ม เค อือหือ โอ้โหฟินฟินมากๆครับเยี่ยมเอาไปสองนิ้วเลยครับสองเยี่ยมเลยนะครับ อร่อยจริงครับป๊าป๊า confirm เลยครับ ตอนนี้น้องมีพร้อมของเราดูเหมือนว่าจะทานอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และดูเหมือนว่าจะออกมา relax ด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับสัญชาตญาณแว้นฟอหล่อเฟี้ยวครับ ดูเหมือนน้องมีพร้อมจะปล่อยอารมณ์ไปตามแบบฉบับวิถีของ biker นะครับ นี่ขนาดสองขวบยังขนาดนี้นะครับ ถ้าโตกว่านี้แบบป๊าน่าจะเหนื่อยนะครับ เนี่ยดูนะครับควบใหญ่ครับโยกใหญ่นะครับ เนี่ยในเมื่อห้ามไม่ได้เราก็ต้องส่งเสริมครับ เอาเลยครับ ลูกมีพร้อมลุยเลยครับ เนี่ย ดูดิครับคนกลับจะหมดร้านแล้วครับ เหลือแค่ไม่กี่โต๊ะเองครับ ไม่รู้ว่าเขากลับเพราะอิ่มกันแล้ว หรือกลับเพราะมีพร้อมกันแน่ครับ เนี่ย ดูสิครับ จากตอนแรกคนเต็มร้าน ตอนนี้เหลือกันอยู่แค่สองโต๊ะเนี่ยแหละครับ ป๊าป๊าทานเยอะมากนะครับ น้องมีตังครับ เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับ เนี่ย เดี๋ยวป๊าขอต่ออีกชามนะครับ ก็จะไม่ทานต่อได้อย่างไรครับ ก็ร้านเขาดีสักขนาดนี้ น้ำซุปเขาก็อร่อย ใช้วัตถุดิบดีมีคุณภาพ ราคาก็น่ารักสักขนาดนี้ ราคาเพียงขีดละแค่ ยี่สิบเก้า บาท แบบนี้จะไม่ให้อิ่มคุ้มพุงกางได้อย่างไรครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีโอกาสผ่านมาทางสายคลองรังสิตบริเวณคลองหกนะครับ ลองแวะเข้ามาทานกันดูนะครับ กับชาบูหม่าล่าสไตล์ไต้หวัน ที่ร้านเหมาเหมาหม่าล่าทั่ง น้ำซุปอร่อย ใช้วัตถุดิบดีมีคุณภาพ น้ำจิ้มก็รสชาติจัดจ้าน ราคาก็น่ารักสำหรับสายชาบูต้องร้านนี้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่มีตังน้องมีพร้อม และพวกเราครอบครัวตัวกลมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้าเราจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ